ใครจะเป็นเจ้าหญิงเป็นอะไรก็เป็นนะคะ เป็นเทียนแล้วนะปีนี้ สวย สวย
โอ้โหฉีดยาช่ำ หมายถึงพี่โฟออกมาก่อน ยิ่งใหญ่ไหมล่ะ ชาวเน็ต ยิ่งใหญ่สุดๆ
ขอบคุณเจการ์ตูนนะคะ อันนี้เป็น food support food support ของตูน เออ food support
อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยเสื้อผ้า รองเท้าได้
ถ่ายพี่ด้วยนะ
ใครจะทำงานเก่งเท่าพี่หญิงคะ
จริง
ลุคที่หนึ่งนะคะ 3 คนลุมเลยจ้า
เอา กูจองรูปตัวเองในบนหัวนอน เอารู้แล้ว ทำแล้วเอาไปให้พี่ตุ้ยแปะหัวนอน
เปลี่ยนเป็นฉากต่อไปแล้วนะคะ รูปเซตแรกสวยมาก
ใครแกงฉันสุด
นี่ค่ะ คนนี้
เป้นะคะนางกะว่าจะโกงขึ้นราคาหมดค่าตัวค่ะ อีครบ7-8 คนไม่ทันเป็นโฟอีฟมาแล้วบอก
อยากอยู่ในฉากด้วย หมายถึงพี่โฟ ออกมาก่อน
ป้าเต้นี่ทรงผมเรียกว่าอะไรคะไม่ตอบกูด้วย ช่างผมคู่บุญ
Total look ต้องเป๊ะที่สุดเพื่อให้ได้ภาพออกมาให้ชาวเน็ตได้รับชมนะคะ ฟังไม่ไหว
반짝이는 저기 Eiffel Tower shines from anywhere 아름다워. When I'm not with you, all these shiny seas don't mean a thing. 눈동자에 비친 Avenue des Champs-Élysées.
ลุคที่สี่นะคะ ช่างหน้าคู่บุญค่ะ
อันนี้ไม่ใช่วอนยองนะ อันนี้มันวอนอย่างเดียว
เบื้องหลังลุคปังๆที่ทุกคนได้เห็นนะคะ ฉ่ำไหมล่ะ ว้ายแสงน่ะ อุ้ยขออภัยในความแสงไม่เท่ากันนะคะ มันวาบฉ่ำมาก ดูกันไปเถอะชาวเน็ตอย่าว่ากันเลย ยากที่จะควบคุมนะ เรื่องแสงน่ะ สวยไหมล่ะ โหวตค่ะ วันนี้มีทั้งหมด กี่ลุคโหวตมาว่าชอบลุคไหนกันนะคะ แต่ดีทุกลุคนะนี่ว่า
สวย โดนกินมันออกมาสิ บอกนะกูขอร้อง ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเอง
ไม่หรอกอยากทิ้งหน่
There's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on fire.
ลุคนี้เลิศมาก เด็กสุดๆ ย้อนวัยเวอร์ จะเท่ก็เลิศ จะแบ๊วก็น่ารักมาก ตะโกนออกมาค่ะคำว่าสวยดังๆ
There's a party in the streets and the city's on fire.
วิถีโมเดลไม่ใช่ง่ายนะ ต้องบิดสัดส่วนหมดเลยนะ
ยังไม่จบค่ะ
Everybody, can you feel the groove? Grab somebody, let it go.
สอบแบบแกล้งปวดขา
โอ้โห ฉีดยาฉ่ำ
แล้วเป็นท่าที่เชยมากในสระน้ำแม่ก็ได้แบบเนี้ย
ก็ทำสิ
เหนื่อยวะ คุณทำท่านี้คุณดูแบบท่าเนี้ย
เออดีๆเลย
สวัสดีฮะ ผมปลอมตัวมาคุณจำผมได้ไหม
นี่ใครอ่ะ
เห็นไหมจำไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ถ้าเกิดแปะหนวดอย่างนี้นึงก็คือเป็นผู้ชายแล้วหนึ่ง
แต่ผู้ชายกรีดตาฉ่ำอยู่นะ
โอ้ยสมัยนี้
ปาเต้ซอยค่ะ
รับตัดสะซอยใดนะคะ
มึงทรงเดียวกับปาเต้เลย
คือมันสี่ขาคือต้องโดนต้องอะไร ไม่ได้อันนั้นขวดน้ำเขากิน
คุยกับหมาแล้วอะ
คุยกับคุณคุณไม่คุยกับมัน
ลงได้ไหมล่ะ ลงหน่อย
อ๋อแบบตัดเป็น
อุ้ยเดินเดี๋ยวกูมากู
โอ้
อะไรกู
ไม่ต้องไม่ต้อง อย่าพากันหงายท้องค่ะ เอาแค่นี้แหละน่ารักแล้ว น่ารักอ่ะ
ฉากสุดท้ายของเราแล้วนะคะ อุ๊ ความแท่นความลายเป็นอะไรเดี๋ยวรอดูเลยค่ะ มาแล้ว
เอายังไงเปลี่ยนดีไหม
ใครจะเป็นเจ้าหญิงเป็นนางฟ้าเป็นอะไรก็เป็นนะคะ ฉันจะเป็นเทียนแล้วนะปีเนี้ย
เนี่ยอะ
เฮ้ยเราไม่มีไฟแช็กเว้ย
ไม่นางถ่ายงานเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยมาเซอร์ไพรส์นางตอนจบ
ไม่แล้วไฟแช็กไฟแช็กไฟแช็กเออเออเออไม่
เพราะว่าอันนี้จากทีมงาน เดี๋ยวไปเรียกนางเดี๋ยวไปเรียกนางมา
เจ๊ไปดูก่อนมาแล้วว่าชีเสร็จหรือยังอะไรยังไม่รู้ให้ดูโฟนะ เอาดีๆนะ
โอ้ยนางเสร็จแล้ว
เดี๋ยวต้อง
นี่ชาเน็ต อันเนี้ยเราจะเอาเค้กอะเราจะเอาแบบโปะหน้ามันเลยดีไหมหรือเอาเนี่ยป้ายหน้ามัน
ป้ายพอค่ะวันนี้แต่งหน้าสวย
โปะ
นะไม่ใช่หนูคิดแผนนะ
แปะหน้านางไม่ได้เนาะมันมีมงกุฎเนาะ
เอามงกุฎออกก่อน
อ๋อเดี๋ยวแกให้นางเป่าเค้กใช่ไหม
ไม่แต่ว่า มันมีตัวไอ้นี้ด้วยไง
สนใจหรอกก็ให้มันเข้าจมูกเข้าปากมันไปนี่ก็กินไม่เลิกเลย ตามถ่ายที่เลยนะ อ่ะตัวเอาไปก่อน
อยู่นี่นะคะ ยังไม่รู้ตัว
แล้วเนี่ย อาไปจุดเลยแล้วจะเรียกนางแล้ว
อ่ะให้หนูออกไปอยู่ข้างนอกก่อน
Happy birthday ปิดไฟเลยนะฝน
เดี๋ยวให้หนูไปข้างนอกก่อน
ก็เดี๋ยวตอนพี่เรียกโฟนฝนก็ออกไปข้างนอก เดี๋ยวหญิงออกไปก่อนนะเอาแก้วหน่อย ไปแล้ว เฮ้ย กล้องถ่ายอะไร
ดีใจมากเลยอ่ะเค้กก้อนแรก
เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
เรา ขอโทษนะ ไม่ใช่วันเกิดกูค่ะ พอแล้ว ไม่เป็นไรเลย อีเคยบอกว่า วันเกิดกูเหรอ เอากินดิ สงสารโอ้ยแต่ละคนพอแล้วค่ะ กดลง
ทุกที่จริงๆ
กดลง
โอเคได้ยินเสียงอยู่
เห็นว่าทาขาด้วยนะ
อย่าให้เห็นขานะอย่าให้เห็นขาพี่นะ เพราะว่าขาตอนเนี้ยไม่สะดวกที่จะออกกล้อง
โจทย์ก็คือให้เห็นว่าทำอะไรอยู่แต่ห้ามเห็นขาตัวเอง
ใช่ถ่ายทำไมเดี๋ยวก็ตัดออกอยู่ดี
เออบอกเต้ยดิว่าอย่าตัดพี่ทิ้งได้ไหม
แล้วก็เอารูปพี่หญิง
ขอร้องเต้ย
แล้วก็เอารูปพี่
แล้วมึงทำรูปกูดีๆหน่อยค่ะ ถ่ายแล้ว
เรื่องเปลี่ยน
เดี๋ยวกูจะถือกล้องถ่ายก่อนป่ะเอามันเผลอๆเอามันแบบอ้าปากอ่ะ
ตัดออกเต้ย เต้ยตัดออกหน่อยนะขอร้องแล้วเอาไปใส่เป็น behind the scene เลยนะ
เออ